โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมอะไรก็ลืมช่องแล้วนะก็เป็นช่องเก่านะครับก็ยังทำอยู่นะครับก็นี้ผมจะมารีวิวรถ MX ของผมนะครับ คันนี้ฮะ โอเคฮะคันนี้นะครับผมก็ เป็น M คันเดิมนะฮะที่รีวิวไปปีที่แล้วนะฮะไม่ได้ลงเลยก็มีอะไรอัปเดตบ้างก็มาดูนะครับผมก็ <coughs> คลิปก่อนผมก็ใส่เป็นปั๊มเดิมใช่ไหมฮะก็มีสายถักก็บอกแล้วก็มี ตรงนี้นะฮะเป็น ตุ๊กตาแฮนด์นะฮะก็ ชุดสี ตรงนี้เป็น ไม่ได้ผลนะฮะก็ซื้อใหม่เลยตรงนี้เป็นผล นี่ก็ผลอยู่นะฮะ กล้องก็จะเป็นปีหน่อยนะฮะก็ <coughs> ไม่ได้ถ่ายนานละตรงนี้ก็ผลนะฮะตรงนี้ผลใหม่เป็นสีดำตรงนี้ก็บางคนน้องนะฮะที่คลิปรีวิวดำดุคลิปที่เหี้ยนั้นละ ก็จะไปยืมมาก็โหลดเยอะมามันแค่นี้ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้โอเค นี่ฮะก็ กองนะฮะกองเป็นกองกลับด้านนะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะเป็นกองกลับด้านเฉยๆนะฮะไปใส่ได้นะครับกองกลับด้านก็ เป็นเบาะเดิมอยู่ตรงนี้ก็ซื้อใหม่นะฮะตรงนี้ฮะ ตรงนี้ซื้อใหม่แล้วก็ดูข้างล่างนะฮะก็ <coughs> เป็นข้อโหลดนะฮะ เป็นข้อโหลดนะครับผมก็ ซื้อมาไม่แพงนะฮะก็เป็นดุมย่อนะครับผมก็ บูทก็เป็นบูทตัวนี้ฮะก็ไปหาใส่ได้นะครับผม บางคนไม่ติดนะฮะก็ ยกสูงมากครับผมก็มาดู นะ บูทนะบูทก็พูดไปแล้วนะเป็นแท่งเหล็กโง่ๆนะฮะ ท่อก็เป็นหนูน้ำลูกแวร์นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะก็จะหมดแล้วปั๊มก็ปั๊มเดิมนะจานก็ปกตินะฮะก็เครื่องก็ ปกติฮะแคมเต้าหู้ฮะ ผม นี่นะครับเนี่ยทรงก็ได้มาประมาณแบบนี้นะฮะทรงฮะ ได้มาทรงนี้นะครับผม แต่งตามได้ครับก็งบ ไม่เยอะนะครับชิวๆครับ คลิป2 นาทีเองอ่ะ เร็วจัง เร็วโคตรก็ <coughs> ลืม อยู่เสียงท่อนะฮะลืม ไม่ได้ถ่ายนานก็นะครับผมได้อำลา YouTube ไปแล้วนะฮะหรือ TikTok นะฮะไปติดตามได้นะครับผม เนี่ยก็เป็นอย่างท่อของ หนูนะฮะ ประมาณลูกเดิมครับลูกเดิม ประมาณนี้นะฮะรอบก็นิ่มนะครับรอบแค่นี้ฮะ โอเคครับผมก็คลิปนี้แล้วก็ฝากเหมือนเดิมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เราจะกลับมาทำเรื่อยๆครับอัปเดต นะฮะอันนี้ก็ผ่านไป1 ปีนะครับผม <laughs> ไม่มีเลยแล้วบ๊ายบายครับ See you again.